สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ รวมถึงท่านผู้ปกครองทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแชมป์อีกแล้วนะครับ กับคาบวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องของนี่ตามหัวข้อเลยคำภาษาไทยที่มาจากภาษาจีนนะครับแล้วทำไมมันต้องมีภาษาจีนมาปนกับภาษาไทยนะครับ เราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ นะครับคำภาษาจีนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ มีอยู่หลากหลายนะครับ มันเกิดมาจากอะไรล่ะนะครับ ก็คือมันมาจากที่มาคำภาษาจีนนะคำภาษาจีนเนี่ยเข้ามาปะปนอยู่ในประเทศไทยก็เพราะว่าหนึ่งนะครับ เราเนี่ยมีการค้าขายนะครับ ติดต่อกับประเทศจีนแล้วก็มีการ ประเทศจีนเนี่ยก็นำเรือสำเภามาเรือใหญ่มากนะครับ ขนสินค้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเราก็ได้ ซื้อเครื่องประดับนะครับ ซื้อเครื่องใช้ ซื้อของกิน แล้วก็ซื้อพืชผักนะครับ จากคนจีน ซึ่งบางอย่างเนี่ยมันมาจากเมืองจีนแล้วเราไม่รู้จักนะครับ เราก็ฟังจากคนจีน คนจีนเขาก็เรียกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเราก็พยายามฟังอะเรียกว่าอะไรนะ แล้วเราก็เรียกตามเขา ดังนั้นเราก็เลยรับเอาสิ่งที่เราไม่มีเนี่ย เราก็พยายามเรียกตามเขา เลียนเสียงจากเขา ก็เลยได้รับภาษาของเขามานั่นเองนะครับ ตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ อย่างที่สองก็คือ เมื่อคนจีนเนี่ย มาด้วยเรือสำเภาเนี่ยไม่ได้มาเช้ากลับเย็นมาชั่วโมงกลับ2ชั่วโมงไม่ใช่ แต่เขามาอยู่ยาวเลยนะครับ บางคนก็มาตั้งถิ่นฐานนะครับ แล้วก็มีลูกมีหลานมีครอบครัว สืบเนื่องมาจนปัจจุบันนี้ก็ยังมีเลยดังนั้น ถ้าใครมีเชื้อสายจีนก็ไม่ต้องแปลกนะ เพราะว่าคนจีนแล้วก็คนไทยเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับ แล้วก็มีความผูกพันทางเชื้อชาติมายาวนานนะครับ จนเกิดเป็นวัฒนธรรมจีนในคนจีนมาจากเมืองจีนก็วัฒนธรรมจีนมาปนปะปนกับวัฒนธรรมไทยก็เลยเกิดการหลอมรวมเป็นชุมชนไทยจีน วัฒนธรรมไทยผสมจีน ประเพณีไทยผสมจีนก็คละเคล้ากันไปเอาสิ่งดีงามมาผสมกันนะครับ เราก็เลยเรียก คำต่างๆที่เป็นวัฒนธรรมของเขาเราก็รับเอามาใช้ด้วยแล้วก็เรียกตามเขาไปอีกทีนะครับ ต่อมานะครับ การเจริญความสัมพันธไมตรีนะครับ อย่างเช่น กษัตริย์ของเราก็ส่งเครื่องบรรณาการไปหาจีนเนี่ย จีนก็ส่งผ้าแพรผ้าไหมมาเราส่งอะไรไปเขาก็ส่งกลับมา หรือว่ามีการติดต่อสัมพันธ์ เกิดการพูดการจากัน ถ้าเราพูดกันคนละภาษารู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องเวลามาติดต่อสัมพันธ์เอ้ยอย่างนั้นเธออย่างนี้ข้าจะเอาอย่างนั้นเธอจะเอาอย่างนี้ ดังนั้นไม่รู้เรื่องดังนั้นต้องมีการศึกษาภาษากันพอศึกษาภาษากันเกิดการแลกเปลี่ยนทางภาษานะครับ แล้วก็เกิดคำไทยปนคำจีนคำจีนปนคำไทย คำไทยไปอยู่ที่จีนคำจีนมาอยู่ที่ไทยก็เลยเกิดภาษา จีนที่อยู่ในภาษาไทยนั่นเองนะครับ วันนี้ให้บรรยากาศเป็นจีนๆหน่อยนะครับ มาดูลักษณะของภาษาจีนมีอะไรที่มันคล้ายกับภาษาไทยบ้างเราไปดูกันที่ข้อแรกเลย 1 เสียงของคำภาษาจีนนะครับมันจะเป็นคำโดดคำโดดคืออะไรกระโดดออกหน้าต่างไปไหมไม่ใช่นะครับกระโดดลงตึกก็ไม่ใช่โดดในที่นี้โดดเดี่ยวโดดเดี่ยวคือเป็นตัวเดียวๆเป็นคำเดียวๆโดดๆเลยนะครับคำภาษาจีนนะครับเวลาเขาเขียนเนี่ย เขาจะเขียนเป็นคำแบบ ตัวเดียวเลยตัวเดียวที่มันมีความหมายเลยมันจะไม่เหมือนคนไทยคนไทยจะเอาสระพยัญชนะอะไรมาผสมกันแล้วค่อยเป็นคำนะครับแต่ภาษาจีนเนี่ยเขียนเป็นตัวเดียวแล้วก็เป็นคำเลยนะครับเป็นคำโดดเลยเช่นคำว่ามี่แปลว่าข้าวสาร มี่ข้าวสารฟ้านข้าวสุกพระแปลว่าตีดีแปลว่าห่อนะครับ ต่อมามีคำซ้อนคำผสมกันก็คือเอาคำมาผสมกันนะครับคนไทยก็เอาคำมาผสมกันนะครับคนจีนก็เอาคำมาผสมกันเป็นคำใหม่เกิดขึ้นมาเหมือนกัน ต่อมานะครับมีคำลักษณะนามลักษณะนามก็คือเอาไว้นับนั่นเอง นะครับ เช่นอะไรเนี่ยกีเท่ากับอัน โหลเท่ากับโหลนะครับคนไทยโหลก็เป็นไง เอาน้ำหนึ่งโหลน้ำหนึ่งโหลก็เป็นไง12หน่วยนะครับอันก็คือหยิบขนมมาหนึ่งอันหนึ่งชิ้นอะไรแบบนี้เป็นอันๆแบบนี้นะครับ คนจีนก็มีกี โหลโหลเห็นไหมคำว่าโหลกับโหล เราเคยได้ยินคำว่ากี่อันป่ะกี่อัน ขนมกี่อันเนี่ยคำว่ากี่เราก็ได้มาจากจีนเหมือนกันนะครับวางคำไว้ที่ไหนก็ได้ในประโยคนะครับอย่างเช่นคนไทยเนี่ยก็วางคำไว้ที่ไหนก็ได้ในประโยคสลับกันไปสลับกันมาเกิดความหมายที่แตกต่างกัน คำภาษาจีนก็เรียงประโยคแบบไทยนะครับเช่น อัวพระอีฉันตีเขาอัวไออัวไอไหลอัวไอไหลฉันจะมานะครับเห็นไหม นี่อัว ฉันพระตีอีเขาเนี่ยเห็นไหมเรียงประธานกริยากรรมเหมือนกันเลยเรียงสามัญเหมือนกันเลยนะครับ ต่อมามาดูลักษณะของภาษาจีนต่อนะครับ ข้อ6ก็คือมีคำที่มีลักษณะคล้ายกันแล้วก็มีเสียงวรรณยุกต์คล้ายกันวรรณยุกต์ก็คืออะไรก็คือไอตัวที่อยู่ข้างบนนั่นแหละเราเรียนมาแล้วนะครับที่มีสามัญเอกโทตรีจัตวานั่นเองคำแรก หมาแปลว่าหมา ม่าแปลว่าด่า ม้าแปลว่ากบ หมาแปลว่างานี่ไงเอกโทตรีจัตวานะครับภาษาจีนมีวรรณยุกต์เหมือนกันเลยดังนั้น ถ้าเกิดเราเจอคำภาษาจีนจะเห็นได้ว่ามันมีวรรณยุกต์อยู่ข้างบนนะครับ เหมือนของไทยเลยนะครับวรรณยุกต์ มีเสียงค่อนข้างใกล้เคียงกันคราวนี้แล้วเราจะสังเกตคำภาษาจีนได้ยังไงล่ะครับเราต้องใช้ความคุ้นเคยนะครับโดยมีข้อสังเกตหลักๆเลยต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือ ภาษาจีนเนี่ยมักจะเป็นชื่อของอาหารการกินนะครับเราจะคุ้นเลยพอเราเห็นเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็นภาษาจีนแต่ต้องใช้ความคุ้นเคยนะครับ ต่อมาเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับสิ่งของเครื่องใช้เพราะว่าหลายอย่างเลยเรารับมาจากจีนนะครับแล้วก็เป็นคำที่เกี่ยวกับการค้าและก็ระบบจัดการทางการค้าเพราะว่าคนจีนเนี่ยเก่งด้านค้าขายมากๆเลยเราก็เลยรับคำภาษาจีนที่เกี่ยวกับการค้ามาเยอะมากเหมือนกัน ต่อมานะครับเป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรีจัตวาเป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็คนไทยเนี่ยจะเลียนเสียงคนจีนได้ใกล้เคียงกว่าชาติอื่นๆมากเลยนะครับแล้วก็การยืมภาษาจีนเนี่ยเราจะเอามาจากคำพูดเราได้มาจากคำพูดคือเราฟังเขาเราไม่ได้ไปดูที่เขาเขียนนะครับคนไทยใช้การฟังแล้วก็ลอกเลียนเสียงมาเลยนะครับ เหมือนตัวพยาธิเลยเมื่อกี้ นะครับ มาดูกันต่อนะครับคราวนี้เราลองมาดูที่หมวดแรกนะครับตรงนี้ต้อง ครูไม่ได้เน้นอะไรเนี่ยเน้นจดนะครับเน้นจดบันทึกแล้วกันเพราะว่าต้องใช้ความคุ้นเคยและก็ความเคยชินเน้นอ่านกับเน้นจดนะครับบทเรียนนี้นะไม่ได้เน้นคิดวิเคราะห์สักเท่าไหร่นะครับ มาดูหมวดอาหารนะครับคำแรกเกี๊ยวกุนเชียงโกกุ้ยช่ายกานาก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา ก๋วยจั๊บ ดูต่อนะครับเกาลัดเกี๊ยมไฉ่ ก๋วยจี้ขึ้นช่ายคะน้าเจียวเจโจ๊กจับฉ่ายนะครูลิ้นเกือบพันนะครับอ่าน เฉาก๊วยชาซาลาเปา ห่อตะหลิวตุ๋นเต้านะครับเต้าแปลว่าถั่วนะครับ เต้าส่วนนะครับ บะชอแกงจืดนะครับบะหมี่แป๊ะก๊วย ปลาท่องโกปอเปี๊ยะพะโล้อู้เป็นไง น่ากินทุกอย่างเย็นตาโฟ หมี่โอเลี้ยง นะครับจะเห็นได้ว่า หมวดอาหารเนี่ยโอ้โห พูดมาแต่ละชื่อเรารู้จักแทบจะหมดเลยเชื่อไหมว่าตรงนี้มันเป็นคำภาษาจีนหมดเลย ใช่แหละครับมันเป็นคำภาษาจีนหมดเลยเพราะเรารับมาจากเขานานมากๆนานจนคุ้นชินคิดว่ามันเป็นคำภาษาไทยไปแล้วนะครับแต่ว่ามันมีที่มาอยู่ มาจากคำภาษาจีนนะครับแล้วเหตุผลที่เราต้องเรียนภาษาไทยในเรื่องนี้ก็เพราะว่าเราจะได้รู้ด้วยไงว่าคำเนี้ยมันมาจากภาษาจีนนะมันมีที่มาอย่างไงเราจะได้ไปสอนลูกสอนหลานต่อในอนาคตนะครับให้คนรุ่นหลังเนี่ยรู้แต่ถ้าเกิดเราไม่มีการเรียนการสอนเรื่องนี้เลยนะครับมันก็จะเลือนหายไปจนไม่รู้ว่าไหนของเขาของเราเนี่ยอันนี้เรารู้ว่ารู้เขารู้เราดีกว่านะครับจะได้เป็นประวัตินะครับเป็นรากศัพท์ด้วย ต่อไปไปดูหมวดอื่นกันเลยนะครับหมวดอะไรครับอันนี้ หมวดธุรกิจนะครับมีจับมือมีชุดนักธุรกิจนะครับมาดูคำแรกนะครับกงสีนะครับกงสีคือกองกลางนะครับเช่นธุรกิจครอบครัวนะครับ กังฉินแปลว่าโกง เก๊เก๊เก๊ปลอมนะครับเก๊เก๊นี่ไงเก๊เก๊แบบดึงลิ้นชักออกมาแก่งแย่งนะครับก็แย่งกันค้าขายเงินนะครับเงินมาจากภาษาจีนจับกังก็ใช้แรงงาน เจ้าสัวนะครับแปลว่าคนที่รวยๆเจ๊งเจ๊งก็เป็นไงเจ๊งอันนี้เรารู้จักอยู่แล้วเจ๊งก็คือไปไม่รอดแล้วเจ้าก็คือหายกันเจ้ากันฉวยฉวยโอกาสนะครับเป็นคำที่ค่อนข้างเป็นเชิงลบช่างนะครับช่างน้ำหนักนะครับหรือว่าช่างทอง เซ้งเซ้งก็คือเลิกกิจการแล้วไม่ทำแล้วเซ้งเซ้งขายต่อนะครับเช่นครูแชมป์มีร้านขายของแต่ครูไม่อยากขายแล้วนักเรียนมาเซ้งต่อไปเขาเรียกเซ้งกิจการเซียนก็คือเก่งมากหรือว่าเป็นเทวดานะครับเซียน ตงแปลว่าแทงถูกใช้ในเกี่ยวกับเรื่องการแทงหวย ตั๋วก็เป็นใบๆตั๋วซื้อตั๋วตั๋วหนังอะไรแบบนั้น เตรียมคือเตรียมกันไว้ก่อนเตรียมเตรียม ตุนคือตุนไว้เยอะๆตุนของไว้ เต๋าลูกเต๋าลูกสี่เหลี่ยมครับไถ่คือถุงเงินถุงเงินที่มันห้อยอยู่ตรงเอว เบี้ยก็แปลว่าเงินโผคือบัญชี เช่นครูแชมป์มีชื่อติดโผเป็นครูภาษาไทยที่สอนตลกที่สุดนะประมาณนั้น โพยโพยก็คือแผ่นกระดาษที่เอาไว้จดนะครับนักเรียนอาจจะคุ้นชินคำว่าโพยหวย ไพ่ไพ่ ยี่ห้อยี่ห้อที่แปลว่าตราหรือว่าแปลว่าโลโก้ นะครับยี่ห้อเป็นภาษาจีน ลังลังลังกระดาษเสียโปก็คือการพนันนะครับ สวยส่งสวย ก็คือเอาเงินยัด เสียคือคนที่รวยๆเขาจะเรียกเสีย ห้างห้างห้างแบบห้างโลตัสห้างอะไรที่เราไปเดินเย็นๆหยวนหยวนหยวนกันนะครับแล้วก็เป็น นามสกุลด้วยนามสกุลเงินด้วย หุ้นหุ้นเนี่ยเป็นการหุ้นกันหุ้นส่วน หุ้นทางธุรกิจหวยหวยแทงหวยเฮงแปลว่าจะอะไรโชคดี นะครับเฮง หัวหัวแปลว่ารวมหัวกันรวมหัวกัน นะครับ ต่อไปนะครับ หมวดอะไรเนี่ยเห็นพระแบบนี้หมวดศาสนาแน่นอนเลยนะครับหมวดศาสนากงเต็กขงจื้อชง ชงแปลว่าปะทะเช่นปีชงเช่นปีหนู ปีงูอะไรชงกันอย่างเงี้ยมันนะครับแต่ครูก็ไม่ค่อยรู้หลักศาสตร์ด้าน พยากรณ์นะแต่ครูรู้ว่าชงเนี่ยแปลว่าปะทะกัน แปลว่าไม่ดี เส้นไหว้เซียมซีที่เขย่าฮวงซุยที่ว่าใส่ศพฮวงจุ้ยแปลว่าหลักแห่งลมน้ำนะครับ คนจีนจะก่อสร้างบ้านทำอะไรก็ดูฮวงจุ้ยต่อไปหมวดแพทย์นะครับเป็นไงมียาบดคนจีนจะเน้นสมุนไพรแล้วก็เป็นไง เอาเข็มฉีดยาแทงหลังนะครับไม่ใช่เขาเรียกว่าฝังเข็มนะครับหมวดแพทย์นะครับมาดู กอเอี้ยนะครับกอเอี้ยก็คือที่ปิดฝีหรือว่าที่เราเห็นตามร้านขายยาที่เราซื้อมาเวลาที่ปิดปวดฟันอันนี้กอเอี้ย เขามาปิดฝีให้มันบรรเทากะโหลกกะโหลกนะครับกะโหลกมาจากคำว่าโหลนะครับกะโหลกก็มาจากภาษาจีน จับ เจียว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 นะครับจับเจียวนะครับนักเรียนเจียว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 ต้องผ่านก่อนนักเรียนไม่ใช่ไปออกเป็นจับเจียวนะครับฟังดูแปลกๆจับเจียวแปลว่าหม้อ จีนแสมาคำว่าซินแสนั่นเอง คำว่าเทียบขนานยายาเทียบนี้ยาเทียบนั้นแมะจับแมะแปลว่าจับชีพจร หนองหนองที่ว่าเป็นเวลาเราเป็นแผลแล้วมันมีเลือดเสร็จแล้วมันจะมีหนองสีเหลืองๆอะขาวๆอะแปลว่าเลือดที่มาสู้กับเชื้อโรคอันนี้ก็ได้มาจากภาษาจีนนะครับ อยู่คำว่าอยู่แปลว่ายา นี่ไงเอกลักษณ์ของภาษาไทยชอบเอาคำที่เหมือนมาซ้อนกันเช่นคำว่าอยู่แปลว่ายา คำว่ายาก็แปลว่ายาทำไมแม่สบายแล้วไม่รู้จักกินอยู่กินยาเห็นไหมเป็นการซ้อนคำกัน นี่แหละเป็นเอกลักษณ์ของภาษาไทย ต่อไปนะครับหมวดอะไรเอ่ย หมวดทั่วไปนะครับหมวดทั่วไปหิ่งห้อยเหยี่ยวเหมยใครชื่อเหมยแปลว่าบ๊วย หลี่ฮื้อนะครับหลี่ฮื้อแปลว่าปลานายก๊กแปลว่าเป็นแบ่งเป็นเหล่าเป็นหมู่นะครับ กระไดกว้างกาวนี่กาวก็มาจากจีนกิมกุ้ยนะครับกุ้ยอย่าไปด่าเพื่อนนะครับคำว่าไอ้กุ้ยเนี่ยนะครับเป็นคำหยาบของภาษาจีนแปลว่าไอ้เปรตเลวขอทานนะครับ คำว่ากุ้ยนะครับครูไม่ได้ด่านะครับครูแค่เล่าให้ฟังเฉยๆนะ เพื่อเราจะไปใช้ภาษาอย่างถูกต้องเก๋งนะครับเก๋งไม่ใช่รถเก๋งนะครับ แต่เป็นหอเป็นเหมือนปราสาทจีนเขาเรียกว่าเก๋ง แก้นะครับแก้ก็แปลว่าทำให้หายนะครับแกะสลักแกะ สลัก โง่นะครับก็ภาษาจีนจิ๋วนะครับเจ๊เนี่ยเรียกผู้หญิงเจ๊ก็ภาษาจีนแจกันก็จีน แจวแปลว่าหนีก็จีนชี้ก็จีนซวยก็จีนนะครับ คำสุดท้ายนะครับ อ่านดีๆนะครับคำนี้แปลกๆมากเลยนะครับครูไปเจอมาเอามาฝาก ตัวตัวตัวไม่โทตัวหอเอียเหียเหียไม่อย่างเหีย ตัวเหียนะนักเรียนห้ามอ่านผิดตัวเหียแปลว่าพี่ชายคนโตนะครับตัวเหียเท่านั้นอย่าไปอ่านว่าตัวอย่างอื่นนะครับตัวเหียนะครับอันนี้ต้องอ่านให้ถูกเห็นไหมคำภาษาจีนเป็นไงในภาษาไทยมีเยอะแยะเลยเราใช้กันอยู่ทุกวันอยู่แล้วเรานึกว่าเป็นคำภาษาไทยที่แท้มันเกิดจากการผสมผสานทางวัฒนธรรมมาเป็นระยะเวลานานนานจนเราคุ้นชินไปเลยแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ไว้เพราะเราเป็นคนไทยเราต้องรู้จักภาษาไทยว่ามันมาจากไหนภาษาไทยของเราเนี่ยเราภูมิใจแต่ว่า เราก็ต้องภูมิใจแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่าคำนี้มันไม่ใช่ของเราคำนี้มาจากเขานะคำนั้นมาจากเขานะแต่ว่าคนไทยก็รู้จักเอามาดัดแปลงให้ภาษาเกิดความสวยงามและหลากหลายแล้วเราก็มีคำไทยใช้กันเยอะแยะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจของ วิชาภาษาไทยและภาษาไทยของชาติเราเหมือนกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่ เรียนกันมาจนจบแล้วนะครับครูแชมป์พูด เริ่มปากคอแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวขอไปพักดื่มน้ำหน่อยนักเรียนเรียน เสร็จแล้วก็อย่าลืมจดบันทึกด้วยนะครูก็ชื่นใจนะครับถ้านักเรียนจำได้วันนี้ครูแชมป์ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ